จริงๆผมอัดจบไปแล้วนะ แต่ว่าคลิปเสียครับ ก็เลยต้องมา เล่นใหม่ แล้วก็ speedrun มาครับ จนมาถึงญี่ปุ่นครับผม ไปครับ ลุยครับผม อันนี้เป็น0 เมตรเลยนะ แต่เราจะไปให้ถึงสุดขอบ จะมีดาวที่เป็นสีรุ้งออกมา boost ให้เรานะครับ โอเคแต่กดได้ครั้งละ1เกม 1,000ทำได้ยังไงกันนี่ ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองแต่ก็ช่องเชื่อแล้ว ถ้าทำแบบนี้ได้ 17 รอบก็จะ <laughs> จบเกมเลย เรามาดูการอัปเกรดของผมกันบ้างนะครับ ว่าผมอัปเกรดอะไรไปบ้างนะ ก็จะมีนี่ครับผม Weather Model อัพจนเต็มแล้วนะ แล้วก็มี Flight Control นะครับ มี Green Fuel นะ เป็นเชื้อเพลิงสีเขียวนะครับ เป็นเชื้อเพลิงที่จะทำให้เชื้อเพลิงของเราใช้งานได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็ Rainbow Star ครับผม ก็จะเปลี่ยนดาวแบบที่ผมบอกไปนะครับ มี Mayday นะครับ ที่เพิ่มโอกาส อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ากดอัพไว้ก่อนก็แล้วกันเผื่อจะดีขึ้น โอเคแล้วผมจะอัพอะไรต่อ ผมจะอัพที่ Aerodynamic ครับ จะเห็นว่าผมอัพแต่ความเร็วนะครับ <laughs> จริงๆผมเพิ่งนึกไอเดียออกว่าเราอาจจะต้องอัพ ที่เป็นนกกระดาษนี้แล้วก็ boost ให้เรา เพราะว่าเรา มีโอกาสเก็บได้เยอะ ไปครับ 62 วันครับ เราต้องเคลียร์ญี่ปุ่นให้ได้ภายใน 85 วันนะครับ แล้วเราก็จะได้ achievement มา 150 ด้วย ไปไม่ถึง 700 ด้วย มุมประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็กดไปเลย ผมว่าน่าจะ 30 เมตรต่อวิได้ 30 เมตร 30 เมตรต่อวิ 30 แล้ว 40 เอ้ย ต้องอย่างนี้ ต้องบินอย่างนี้ Jet Stream มาไหม มาแล้ว โอ้ มันลดความเร็ว <laughs> ผมไม่อยากจะบินสูงเกิน 25 เมตร เหตุผลเพราะติดไอ้นี่ มันจะลด speed เรานะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอล่วงสัก10เดี๋ยวเราจะกด Rainbow Star นะ กดเลย มันยังไม่10อะ <laughs> ประมาณ13 ผมให้ 750 ให้ 750 แล้วกัน ยังอยู่ที่เดิม องศาประมาณนี้ แล้วก็กดไป แล้วเราก็จะบินเร็ว ไม่อยากนี่เลย กดลงมาได้ไหม กดไม่ได้ ฝันไม่ถึงความจริง อ้อ ไป ไม่ได้ โอเคได้แล้ว ได้แล้ว ไม่ได้จริงๆ เครื่องบินร่วง <laughs> ความเร็วร่วงเลย บินได้ไม่เท่าเดิมแล้วอ่ะ Rainbow Star ครับ ผมกลัวว่าถ้ามันต่ำกว่า 5 เมตรแล้วเราจะเก็บดาวไม่ได้ โอ้โห <laughs> ไปไม่ถึง น่าจะมุมประมาณนี้ เก็บดาว เอ้ย เอ้ย เอาล่วง <laughs> ล่วง เกือบล่วงไปแล้ว จริงๆเราน่าจะทำได้ 1,100 นะ แต่เราทำไม่ได้ ไม่ ทำไมเราถึงทำไม่ได้ เดี๋ยว มันบินเกิน โอ้โห โอ้โห บินลงได้ไหม ไม่ได้ ไม่เป็นไร เอาบูทเอาก็ได้ มา ผมจะอยู่ที่34เนี่ย ความสูงประมาณนี้ก็ได้ ผมจะสูงกว่านี้อีก ไหนๆก็พลาดแล้ว พลาดบินมาสูงไป อีกอันนึงก็พลาดบินต่ำไป ความเร็วลด ความเร็วลด จริงๆเราอาจจะต้องอัพ wing detector เราจะมีเวลาในการหลบไม่ได้ 472 ก็ยังดี 5,000 แล้ว ใช่ไหม เราต้องจบภายใน 85 วันครับ มีเวลาอีกเยอะ หรือเปล่านะ 900 เกือบ 1,000 นี่ towing power 70 เหลืออีก 15 วัน 50 อะไรกันนี่ เราทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ย ได้ดาวมา ได้ดาวมามันไม่ดีครับ เพราะถ้าเราบินเกิน 30 บินไป 50 แบบเมื่อกี้ แล้วความเร็วเราจะตกมาที่ 20 เนี่ยเป็นไง เชี่ยวชาญเลย กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเกมนี้ 900 เมตร ก็ยังดีนะ โอเค อย่างนี้กดอีก <laughs> ถ้าบินได้ 900 เมตร อย่างนี้เนี่ย กดอีก 10 รอบก็จบเกมแล้วครับ เล่นไง เล่นยังกับ speedrun ไหน อัพอันนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ ที่เหลือเนี่ย อัพอะไร พวกอัพความเร็วเนี่ย เราอัพไปจนเต็มแล้ว เราก็ต้องอัพพวกนี้แหละครับ ต้องอัพนี่มา เพิ่มความเร็วอีก เป็น small boost ก็เอานะครับ มันต้องอย่างนี้ แต่เมื่อกี้บินไปแล้วครับ 1,200 ครับ แต่ <laughs> เนี่ยถ้ากดได้ประมาณนี้เนี่ย 7 รอบก็จบเกมแล้ว 7 รอบก็จบเกมแล้ว นี่เลย นี่ครับ 8,000 แล้ว 500 กดอัพไปเลย โอ้ อัพนี่เลยครับ เพิ่มโอกาส ไม่ใช่เพิ่มโอกาส ก็คือเพิ่มระยะเวลาของบัฟนกเนี่ย ที่เพิ่มเงินให้เราเนี่ย เพิ่มขึ้นนะครับ 101 เมตร 1,001 เมตรสิ บินไปครับ บินไปครับ บินไป เอ้ย กดบูทไปอีก เฮ้ย 1,000 โอ้โห เอ้ย โอ้โห ช่วย 1,000 1,000 1,000 ไปไม่ถึง บินอย่างเงี้ยไปจบตั้งนานแล้ว 14 เราก็ลืมไป อัพนี่ดีกว่า นี่ก็ช่วย แล้วก็อัพ Wing Detect ก็ได้ ก็อัพนี่เพิ่มระยะเวลา อย่างน้อยเก็บเงินได้ใช่ไหมล่ะ มันจะไม่700แน่นอน ว่าผมมีแผน ยังไม่ทันได้ใช้แผนการเลย 500 นี่ครับ แล้วกดอันนี้มาครับผม พอกดมาปุ๊บทำไงต่อครับ กดอันนี้ต่อมาครับ พอกดอันนี้ต่อมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะกดเลยไหม กดตอนนี้ได้ไหม กดเลยครับ เราได้ดาวเข้ามาครับ แล้วก็บินกลับมาที่ 23 ความสูง 23 เมตรครับ 900ไหม ผมว่าน่าจะ 900 มีไหม ไม่มีเลย 900 ก็ได้ อ้าว จบเกมแล้วครับ จบเกมแล้ว ก็บินไปเลยนะครับ ผมบินไปเลยครับ บินไปแบบไม่ต้องสนอะไรใครใดๆทั้งสิ้น บินไปเลย แล้วทำไมความเร็วมันตกลงเรื่อยๆ <laughs> มันเป็นเพราะอะไร ผมก็ควบคุมดีๆดิ ควบคุมดีๆแล้ว โอ้โห รอนานแล้ว <sighs> ยามาโตะ ผลงานเพลงแฟนดี้ ไม่ใช่ผลงานเพลงดิ เพลง กริ๊ง แม่มาแล้ว <laughs> ต้องทำเสียงเอฟเฟกต์เอง <laughs> ก็ไม่มีเอฟเฟกต์ให้ นี่ครับ เป็นแบบปาฏิหาริย์วันคริสต์มาส อ๋อ จบแล้วครับ อันนี้เป็น Endless Mode นะครับ ก็คือเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจนะครับ ซึ่งผมขอจบไว้แค่นี้ก็แล้วกัน <laughs> ผมหมดอารมณ์แล้ว บินได้ไม่ถึง 1,000 ไม่งั้นนี่จบเกมเร็วไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยๆเราก็จบทัน 85 วันนะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเกมนี้กันมาด้วยนะครับผม มาจน EP สุดท้ายนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ